วิเคราะห์ทองคำประจำวันที่ 10 กรกฎาคม แนวรับสำคัญ 1,920 ตรงนี้ห้ามหลุด ถ้าหลุดอาจจะถึง 1,905 แต่ถ้ารักษาระดับได้ คืนนี้อาจเจอกัน 1,930 ถึง 1,940 ครับ ไม่เสียเวลานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปเริ่มกันที่แนวรับแนวต้านสำคัญของวันนี้กันก่อนนะครับ แน่นอนครับว่าชุดแรกตรง 1,920 ถึง 1,921 โซน Intent Up และแนวรับตรงนี้เป็นแนวรับชุดที่ 1 นะครับ ชุดที่ 2 ถัดมาคือโซน 1,915 ที่ขึ้นกลับไปด้วยข่าว Non-Farm เมื่อวันศุกร์นะครับ รับถัดไปอยู่ที่โซน 1,910 นะ และแนวรับสุดท้ายที่เป็นแนวรับของรอบและใหญ่หน่อย คือโซน 1,905 โซนนี้นะครับ โซน 1,905 จะเป็นอีกหนึ่งแนวรับที่สำคัญนะ แต่จุดแรกที่สำคัญกว่าคือ 1,920 แล้วครับว่าแนวรับตรงนี้ห้ามหลุดนะ ถัดไปไปดูเรื่องของแนวต้านนะครับ แนวต้านข้างบนเนี่ยมันจะมีอยู่เล็กๆหน่อยก็คือ 1,925 ที่มันเบรกลงมาตรงนี้นะครับ 1,925 จะเป็น 1 แนวต้านเล็กๆแล้วตอนนี้เพราะว่าเมื่อเช้ามาจนถึงช่วงประมาณสายๆเนี่ยมันทุบกลับลงมา สัญญาณกลับตัวเริ่มเห็นดังนั้น 1,925 จะเป็นแนวต้านนะเป็นแนวต้านแรกนะถ้าผ่านต้านแรกตรง 1,925 นี้ได้ มีสิทธิ์ที่จะขึ้นไปทดสอบโซน 1,930 และ 32 ที่เป็นไฮเดิมนะผ่าน 30 ตรงนี้ได้จะต้องไป 35 ที่มันไปติดมา 2 ครั้งนะครับ ถ้าผ่าน 35 ได้มีสิทธิ์จะทะยานไปถึง 1,940 โซนนี้นะครับ มีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์ที่จะไปเจอกัน 1,940 ได้อยู่นะครับ แต่ถ้าขึ้นไปแล้วทุบกลับลงมาก็ไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่าตรงนั้นเป็นแนวต้านที่มีเชิงจิตวิทยาสำคัญ อาจจะไปถึงจริงครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอาจจะลงกลับมาก่อนก็ได้นะ อันนี้เป็นเรื่องของแนวรับแนวต้านสำคัญในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคนที่มีออเดอร์มาบ้างนะ คนที่มีออเดอร์มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนที่ buy มาแล้วก่อนแล้วกัน เอาคนที่ buy มาแล้วก่อนแล้วกันนะครับ คนที่ buy มาแล้วเนี่ยผมว่าต้องมีประมาณ2โซนไปอย่างต่ำแล้วนะ คือโซน 1,905 เนาะ แล้วก็โซน 1,910 ประมาณนี้ละกัน เพราะว่าตอนข่าวผมไม่แน่ใจว่าจะมีคนกล้าเข้า follow buy ไหม โซน 1,915 เนี่ยนะแล้วตีว่ามี 2 โซนที่ได้มาแล้วกัน 1,905 1,910 คนที่ buy มา 2 โซนเนี้ยชุดแรกเลย ต้องลุ้นไม่ให้หลุด 1,920 Intent up ตรงนี้นะครับ ให้ยังไงก็ได้รักษาระดับจะ false break pull back กลับขึ้นไปแล้วขึ้นต่อ ยังไงก็ได้แต่ว่าห้ามหลุดโซนนี้นะ 1,920 Intent up ตรงนี้ห้ามหลุด ถ้าขึ้นมาจุดแรกที่จะพิจารณาปิดอย่างน้อยก็คือโซน 25 ถึง 27 นะจุดที่ 2 ที่จะพิจารณาปิดก็คือ 1,930 ถึง 32 ถ้าผ่าน 2 แนวต้านนี้ได้ ก็ไปพิจารณาปิดเอาโซน 35 ถึง 40 ข้างบน เนี่ยไปพิจารณาปิดเอาโซนข้างบนได้เลยนะครับ เพราะผมคิดว่าถ้าถึง 1,940 อาจจะยังไม่ผ่านหรอกในครั้งแรก อาจจะมีลงกลับมาใหม่ แรงๆสักทีหนึ่งนะดังนั้นถ้า buy มาแล้วอยากจะไปปิดตรง 1,927 30 35 40 พวกนี้ปิดได้หมดเลยนะ แล้วก็อาจจะรอดัก buy ใหม่นะหรือจะ sell ลงมาเลยก็ยังจะได้ด้วยซ้ำแต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปว่ากันในเรื่องของรายละเอียด แต่เอาเป็นว่า วิธีการเล่นประมาณนี้ ส่วนจุด stop loss สำหรับฝั่ง buy ที่ปลอดภัยหน่อย ผมว่าก็ต้องอยู่โซน 1,095 ครับนะจุดกั้น stop loss ล็อกกำไรอยู่โซน 1,915 น่าจะ safe แต่ถ้าใครจะเอาแบบเอาไม่เป็นไรหยุดหลุด 20 ก็ cut แหละรวบตรง 20 หรือ 19 ตรงนี้ก็ยังโอเคนะ 1919 ตรงนี้ กั้น stop loss ล็อกไว้ คนที่ buy มาต่ำกว่า 1,910 1,905 1,900 1,895 วันนี้กั้นที่ 1915 หรือ 1919 ไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าขึ้นก็ถือต่อนะส่วนคนที่ดอยอยู่ข้างบน ไม่ว่าจะเป็น 1,930 35 หรือสูงกว่า 40ทิศทางหลังจากนี้เริ่มได้ลุ้นว่าจะหลุดดอยนะ เพิ่งจะเริ่มได้ลุ้นนะครับ เพราะว่าสัญญาณต่างๆ เพิ่งจะเริ่มชี้ชัด ขึ้นมานิดนึงว่า เริ่มจะปรับตัวเป็นขาขึ้นได้บ้างแหละ เราจะสังเกตได้ว่าเริ่มมีการยกฐานราคาขึ้นจาก 1,895 มา 1,905 นะเริ่มจะยกฐานขึ้นเรื่อยๆ ทีละนิดนะดังนั้นก็พิจารณาดูครับว่า อาจจะเป็นจุดที่ ถือได้อาจจะเป็นจุดที่ถือได้นะครับ ทีนี้ไปดูของคนที่ short sell มานะ คนที่ short sell มาเนี่ยผมว่าตอนนี้เหลืออยู่แค่ โซน 30 นะ 30 ถึง 35 ตรงนี้แหละ กรอบนี้นะ ผมว่าต้องมีคนที่ยัง short sell ในกรอบตรงนี้อยู่ แล้วก็ไอคนที่ sell สูงกว่านี้ยังปลอดภัยนะ เอาเป็นว่ายังไม่เบรก40 ยังปลอดภัยมากๆอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยคนที่ short sell มาโซน 28 ถึง 34 ตรงนี้แล้วกันนะ สถานการณ์แรกเลยนะครับ อย่าให้เขาเบรก 1,928 ต้านเล็กๆ ตรงเนี้ย อย่าให้เขาเบรกคืนมาได้นะ ถ้าเขาเบรกคืนมาได้ มันมีสิทธิ์ขึ้นมาหา 30 34 ไปจนถึง 40 ได้อยู่นะครับ และตรงกันข้ามเลยต้องลุ้นให้หลุด Intent Up ตรงนี้ หลุดแนวรับ 1,920 ตรงนี้ เพื่อที่จะลุ้นไหลกลับลงมาต่อโซน 1,905 ได้ เนี่ยยังมีสิทธิ์ไหลกลับลงมาได้อยู่นะครับ คนที่ติดอยู่ก้นเหว ติด sell อยู่ 1,915 1,910 1,905 ก็ยังพอลุ้นได้อยู่นะ แค่ยังพอลุ้นได้นะครับ เพราะว่าด้วยทิศทางของราคามันมีสิทธิ์ที่จะไหลลงมาถึง 1,905 ได้อีกทีหนึ่ง ได้อีกทีหนึ่งนะ แต่จะเป็นทีสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ยน้องไม่รู้หรือจะไหลลงไปเลย หลุด 1,900 ไปเลยก็ได้ Intent Up รักษาไม่ได้แบบนี้ก็ยังมีสิทธิ์เกิดขึ้นได้นะครับ ที่ลงไปต่ำ 1,800 ดังนั้นคนที่ติดอยู่ก้นเหว โซน 1,905 ถึง 1,920 เนี่ย ยังมีสิทธิ์หลุด นะยังมีสิทธิ์หลุดแต่ถ้าไม่หลุดไอ้ 1,920 เนี่ยต้องระวังแล้วนะ แล้วไปลุ้นเอาต้านสุดท้าย 1,940 ยังไงก็ตามห้ามผ่าน อาจจะไป sell เพิ่มตรงนั้น แล้วอุ้มลงมา cut แบบนั้นอ่ะอาจจะเป็นวิธีการเล่นที่เพื่อเอาตัวรอด ทีนี้มาดูของโซนฝั่งคนที่ไม่มีออเดอร์กันบ้างนะครับ คนที่ไม่มีออเดอร์มา คำแนะนำผมก็ยังคงจะต้องให้ intent up follow buy ตรงนี้ครับ เนี่ยโซน 23 22 21 20 เป็นโซน follow buy ขึ้นกลับไปนะเพื่อ รักษาเพื่อลุ้นรักษา intent up ในภาพขาขึ้น นะเพราะว่า time frame day เนาะ time frame week เนาะก็เริ่มปรับสัญญาณมาเป็นขาขึ้นบ้างแหละ ดังนั้นมันต้องย่อบ้างครับ อย่างที่ผมบอกในไลฟ์เมื่อวันเสาร์มันต้องย่อบ้าง แต่จะลึกจะแรงแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวต้องดูกัน ซึ่งผมก็ตี intent up เส้นนี้ไว้ ดังนั้นเนี่ย พอราคามันลงมาแย่ๆโซนต่ำกว่า 24 24 23 22 21 เนี่ย ไล่ทยอยสะสมซื้อได้นะ ถ้าหลุด 1,915 อาจจะ cut มันก็จะเป็นจุด stop loss ประมาณสัก 7-10 เหรียญไม่เกินนี้นะ ถ้าไม่หลุดก็ถือไปก่อนนะ ให้ที่จุด stop loss 1,915 ไว้ เพื่อป้องกันความเสี่ยง เผื่อมันไหลไป 1,905 ก็อาจจะหมดพอร์ตแหละ ถูกไหมครับ ถ้าไม่หลุดตรงนี้ พอจะลุ้นขึ้นต่อได้ อย่างที่บอก ก็มาพิจารณาปิดเอาโซน 27ถึง30 โซน 31ถึง33 นะ หรือจะเผื่อจะขึ้นต่อ ก็อาจจะเป็นจุดที่มา ไล่ buy intent up ตรงโซนแนวรับนี้ 20ถึง23 ตรงนี้ อาจจะเป็นจุดแบบนั้นนะครับ ถ้าขึ้นไปถึง ตามจุดที่บอกแล้วปิดไปแล้วเนี่ย อาจจะต้องรอรอบนิดนึงนะ เพราะว่ามันอาจจะติด 30 แล้วลงก็มีสิทธิ์ หรือจะไป 37 38 แล้วลงก็ยังมีสิทธิ์ ดังนั้นถ้าเราปิดแล้วเราจะไปดัก sell เลยเนี่ย ก็ต้องดูพฤติกรรมเขานิดนึง อาจจะให้เขาพักตัวในแนวต้านสัก 1-2 ชั่วโมงก่อน เฮ้ยติด 33 เว้ย ติด 33 2 ทีแล้วเว้ย 2 ชั่วโมงแล้วอ่ะ อาจจะลองแหย่แล้วก็ stop loss 3 37 38 เฮ้ยแต่พอติดชั่วโมงนึงไอ้เหี้ยชั่วโมงถัดไปขึ้นต่อเว้ย ก็เดี๋ยวไป sell ที่แนวต้านถัดไปเลยนะ ต้านใหญ่ 1,937ถึง40 ก็ค่อยไป sell ตรงนั้น แล้วก็ stop loss กั้นไว้นะ ถ้าลงมาก็ค่อยมาปิดตามแนวรับ 35 30 27 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นวิธีการเล่นประมาณนี้ แต่ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้ที่ผมเห็นนะก็ต้อง ดัก buy ตรงเส้น intent up แนวรับเดิมก่อน โซน 1,924 ถึง 21 นะ เท่านั้นเลย ทีนี้แถมท้ายนิดนึงในเรื่องของ ทองคำแท่งไทยนะครับ ทองคำแท่งไทย ที่ผมดูตอนนี้เลยนะ ผมเห็นราคาของค่าเงินบาทเนี่ยอยู่ 31.17 นะ โทษที 35.17 นะครับ ดอลลาร์เริ่ม rebound ขึ้นมาแต่ว่าเหมือนจะนะครับสถานการณ์ตอนนี้เหมือนจะติดโซนแนวต้าน 102.5 นะโซนแนวต้าน 102.5 ถ้าดอลลาร์กลับลงไปอ่อน เหมือนอย่างที่บอกครับ อย่าเพิ่งไปหวาดวิตกว่าเฮ้ยเดี๋ยวบาทจะแข็ง อาจจะไม่ได้เกิดสถานการณ์แบบนั้นก็ได้ อาจจะเกิดสถานการณ์ที่ว่าก็ต่อให้ดอลลาร์อ่อนแต่บาทอ่อนกว่า หรืออ่อนเท่าๆกันก็มีถูกไหมดังนั้น ตอนนี้คนที่เล่นแท่งไทย ค่อนข้างได้เปรียบนะครับ เพราะว่าถ้า spot ไม่หลุด 1,920 บาท อ่อนช่วยด้วยเนี่ย วันนี้น่าจะได้หลุดดอย คนที่ติดดอยตรง 32,100 200 เนี่ย ได้ลุ้นที่จะหลุด เพราะถ้า spot ไม่หลุด 1,920 มีสิทธิ์ขึ้นไป 30 ถ้าขึ้นไประดับ 10 เหรียญของ spot เนี่ย แล้วบาทยังคงรักษาระดับ 30 35.1.1.2 ไว้ได้เนี่ย เดี๋ยวผมว่าทองแท่งน่าจะขยับสัก100 100 บาท โดยประมาณนะครับวันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่ง Super Thanks Super Chat ได้นะครับ ให้กับผมในการทำคลิปและไลฟ์ดีๆ แบบนี้ เช่นเคยแล้วเดี๋ยว คืนนี้กลับมาเจอกันตอนไลฟ์3 ทุ่มครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Contrarian Style ของผมด้วยนะครับ คลิปพวกนี้ดูได้หมดเลยนะ